ครับ สวัสดีครับ พบกับบ้านดีพัฒทาวน์อีกแล้วนะครับ วันนี้มาดูกันว่า 4 สิ่งที่ต้องรู้นะครับ บ้านฝ้าสูงแล้วยังไงนะครับ บ้านฝ้าสูงเนี่ยในที่นี้ผมจะพูดถึงฝ้าสูงตั้งแต่ 3.4 เมตรขึ้นไปนะครับ ฝ้าที่ให้ความรู้สึกโล่งเนี่ย ก็จะเริ่มตั้งแต่ 2.8 ถึง 3.4 เมตรนะครับ ส่วนฝ้าที่มีความสูงตั้งแต่ 3.4 เมตรขึ้นไปเนี่ยจะต้องทราบสิ่งเพิ่มเติมดังนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ บ้านมันจะโปร่งโล่งสบายมากนะครับผม ซึ่งบ้านประเภทนี้จะพบเป็นบ้านที่เป็นแบบ double space นะครับ จะให้ความรู้สึกโปร่งและโล่งสบายมากนะครับ ข้อ 2 นะครับ เนื่องจากฝ้าที่สูงมากเนี่ยทำให้ความร้อนที่มาจากหลังคาเนี่ยมีผลต่อผู้อยู่อาศัยน้อยนะครับทำให้ความร้อนภายในบ้านเนี่ยลดลง แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือช่องแสงที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ หากช่องแสงเนี่ยหันไปในทิศทางที่มีแดด ก็อาจจะทำให้ตัวบ้านเนี่ยมีความร้อนมากขึ้นนะครับ ข้อ 3 นะครับ ความร้อนที่ลดลงเนี่ย แต่หากเราต้องการทำความเย็นที่เพิ่มขึ้นเนี่ย แน่นอนครับ แอร์ที่ต้องใช้เนี่ยก็ต้องมีจำนวน BTU ที่มากนะครับ สิ่งที่ทำให้ห้องเนี่ยอุณหภูมิลดลงเนี่ยก็คือขนาดแอร์นะครับผม นั่นหมายความว่าค่าไฟที่จะต้องเพิ่มมากขึ้นนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือแสงสว่าง ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟหลอดไฟที่ต้องเพิ่มขึ้นนะครับทำให้บ้านเนี่ย ยังคงความสว่างอยู่นะครับ ตรงนี้เราอาจจะพิจารณาใช้หลอดไฟประเภท LED นะครับ ก็จะช่วยให้ค่าไฟเนี่ยลดลงได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ข้อ 4 นะครับ การซ่อมบำรุงและดูแลรักษานะครับ หากหลังคาและระบบน้ำในบ้านเนี่ยไม่มีปัญหาการซ่อมบำรุงฝ้าเนี่ยก็จะไม่พบนะครับผม แต่ก็จะมีเรื่องหนึ่งก็คือการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ที่อาจจะต้องเปลี่ยนทุกๆ 3-4 ปีนะครับ เนื่องจากฝ้าที่สูงกว่าปกติเนี่ยทำให้การเปลี่ยนหลอดไฟ ด้วยตนเองเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ อาจใช้บันไดธรรมดาไม่ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย การเปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องใช้นั่งร้านหรือว่าบันไดที่มีความสูงเป็นพิเศษนะครับผม สรุปนะครับ บ้านฝ้าสูงมีข้อดีและสิ่งที่ต้องทราบเพิ่มเติมที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเลือกบ้านให้เหมาะกับการใช้ชีวิตนะครับ และเราเนี่ยต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นและการบำรุงดูแลรักษาด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตาม หากชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องDPatTown เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย